สวัสดีครับแต่วันนี้เราจะมาดูไก่สีทองครับ สวยๆนะครับเป็นไก่รุ่นๆนะครับ อ่า นี่นะครับสีทองนะครับ สีเสมอดีนะครับอ่าตัวที่หนึ่งนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นไก่ขาสั้นทุกตัวนะครับตัวที่สองนะครับ อ่าตัวสี่ครับ ตัวที่สามนะครับอุ้ย ตัวที่สี่นะครับไม่มีแกนไม่มีหมกเลยนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้านะครับ สวยทุกตัวนะครับ ตัวที่หกนะครับ ให้ดูสีเสมอดีนะครับ ตัวที่หกนะครับ ตัวที่หกนะครับ ไก่สาวๆผมมีประมาณสิบกว่าตัวนะครับ เราดู พอประมาณครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ นะครับสีทองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไก่แจ้สวยงามจตุจักรนะครับ สวยทุกตัวนะครับ ท่านใดสนใจหาสีทองสวยๆนะครับ นี่นะครับนี่นะครับหางดำปีเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับหางดำปิดปีเลยนะครับ ให้ดูครับ สวยทุกตัว ขอบคุณครับ